ตองแชะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับปิงปองอีกแล้วนะคะ ปิงปองได้มาเดินดูสวนมะเขือม่วงค่ะทุกคนโอ้โห อยากรู้ว่าที่นี่เขาปลูกกันยังไงแล้วมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามปิงปองไปดูเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนสภาพเฮา โอ้โหมะเขือม่วง เนี่ยเขาจะปลูกแบบนี้ค่ะทุกคน ดูดิ อุ้ยดูมะเขือดิทุกคนเนี่ยอยู่ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะเนี่ยมะเขือม่วง ดูดิคะลูกสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยมันเขาจะห้อยแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยเขาจะมีเนี่ยกิ๊บสีดำ แล้วก็ ใช้เชือกแบบนี้ห้อยแบบนี้ค่ะทุกคนดูดิ เนี่ยเขาจะทำแบบนี้นะคะเนี่ย ดูข้างล่างค่ะทุกคน นี่เขาก็จะมีเชือกข้างล่างแบบนี้ เนี่ยค่ะ ดูดิ เนี่ย แล้วก็มันจะมีแบบ เชือกสำหรับแบบ เนี่ย รอบตามไอ้ต้นมันเลยค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยคือที่นี่เขาจะทำแบบนี้นะคะ โอ้ย เนี่ยเขาจะมีเป็นเฮาส์แบบนี้ค่ะทุกคนโอ้โหแบบลูกสวยมากค่ะ อุ้ยดูดิทุกคนใหญ่มากสวยมากเลยค่ะ เนี่ยก็สวนมันเป็นสวนมะเขือม่วงอะค่ะมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่ปิงปองพักอยู่ปิงปองก็เลยขอเดินออกมาดูอุ้ยทุกคนดูลูกดิ โอ้โห โอ้โหแบบ เขาทำได้สวย ยาวสวยมากเลยค่ะทุกคน ดูดิเนี่ย โอ้ยนู่นไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน เนี่ย โอ้ยดูดิดูลูกนี้ดิ โอ้โห เนี่ยค่ะทุกคนดูมะเขือม่วงที่เกาหลีก็มีนะคะลูกสวยลูกใหญ่ด้วยเนี่ยค่ะเขาก็จะทำแบบนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าที่ไทยเราทำแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยเขาก็จะมีเชือกข้างบนแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ มีเชือกที่แบบว่ามันพันตามลำต้นมันด้วยเนี่ย ก็จะมีกิ๊บหนีบยอดมันไว้แบบนี้ค่ะทุกคนดูดิ เนี่ยข้างล่างเขาก็จะมีแบบ เชือกไว้ ข้างๆสองเส้นน่ะ ที่ลำต้นมันน่ะ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยแล้วก็มีเหล็ก ตัวทีอยู่ เนี่ยตรงกลางด้วยค่ะทุกคนเนี่ย อุ้ยทุกคนดูลูกนี้ โอ้โห ดูดิทุกคน โอ้โห มะเขือยาว มะเขือยาวสีม่วง โอ้ย ลูกใหญ่มาก ไม่รู้ว่าที่ไทยเราใหญ่แบบนี้หรือเปล่านะคะ เนี่ย ที่นี่เขาก็จะทำแบบนี้ทุกคน ดูดิ ปิงปองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มะเขือม่วงอะ เนี่ย อยู่ที่นี่เขาก็ทำสวนหลากหลายเยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งก็คือสวนมะเขือ ยาวสีม่วงนะคะ เนี่ย โอ้โห ปิงปองก็จะเดินไป จนถึงแบบ ท้ายร่องเลยนะคะทุกคน ดูดิ โอ้โห แบบสวยมากค่ะ ป๊าดหน่วยแหม เบิ่งเป็นตาชีอ่อน อุ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาไปอันนะ ซุปไข่ทอดกินก็ไปตำกะปิคือสิแซ่บค่ะ เบิ่งว่ะ เรื่องสภาพเฮา เนี่ยเฮาเป็นเฮาเขาเฮ็ดเป็นเฮาคือกัน อากาศก็หนาวอยู่เด้ค่ะข้างนอก ฝนตก เนี่ยมันก็มีผ้ายาง อันนี้เป็นร่องขอบค่ะ เฮ้ย มะเขือเขาเจ้างามงามงาม เนี่ย โอ้ย กลับบ้านเฮาไปนี่ เอาไปแบบว่า เฮาก็เรียนรู้อยู่นี่แล้ว กลับไปบ้านเฮา เฮาก็ไปเฮ็ดได้เดะนี่ค่ะ เบิ่งว่ะ เฮ็ดแบบ เอาแค่เชือกพันรอบๆขึ้นไปแล้วก็ เนี่ย มันจะมีเส้นอันข้างบนแบบว่าเขาขึงยาวเลยเด้อค่ะทุกคน แบบแล้วก็มีเชือกข้างล่าง แต่ว่าเขาจะมีตัวทีนี่ เนี่ยเหล็กตัวที ใส่ไว้แบบว่า เสาเว้นเสาก็ระยะประมาณ3 เมตร หรือบ่ฮอดน่าจะเมตรหนึ่งเว้นเมตรหนึ่งจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ปักลงไปกลางร่อง แล้วเขาก็จะใช้เชือกขาวๆเนี่ย ยาวเลยนะคะตั้งแต่หัวจนท้ายเลย เนี่ยเขาก็จะมัดแยกแบบเนี้ย เนี่ยเขาก็จะมีการแยกกิ่งนำ แยกต้นมันเป็นสองต้น สองงาม อีกงามหนึ่งมันจะอยู่ฝั่งพี่ เนี่ยค่ะ เฮ้ย บักเขืองามคักกะด้อเลย เบิ่งอ่ะ เดี๋ยวเราสิย่างพาย่างไปเบิ่งข้างหลัง โอ้ย สภาพ หลังเฮ้าเพิ่น นี่ค่ะมีแต่บักเขือเลยค่ะทุกคนเบิ่งว่ะ โอ้ยบักเขือเต็มมีแต่บักเขือบักเขือยาว เบิดสวนเบิดเฮ้าเลยค่ะ นี่ทั้งพี่อ้ายเพิ่นแบบว่า เหมือนเขามีการแบบ เด็ดใบนำเด้ค่ะนี่ เนี่ยโอ้ยเขาเด็ดใบแบบสะอาด โล่งเบิดเลยแหมค่ะ โอ้ย งามแรงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปซอยนี้ดีกว่า เบิ่งเนี่ยแตกต่างกันแต่ตอนนั้นเราไปย่าง เนี่ยเขาสิเด็ด ใบมันออกนำค่ะเนี่ย หม้องนั้นน่ะเพิ่นยังบ่เด็ด มันก็สิรกๆแหน่ ทางพี้เลาน่าจะเด็ดแล้วนะคะ โอ้ย ป๊าด เบิ่งหน่วยบักเขือค่ะ เนี่ยค่ะ อันเฮาบักเขือม่วงเกาหลีค่ะ โอ้ย ถุงลมมันเป่าแล้วค่ะทุกคน เบิ่งติล่ะ อากาศมันหนาว โอ้ย ถุงลมเป่า มื่นมื่นมื่น เดี๋ยวปิงปองต้องขอตัวออกไปก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้อากาศหนาวแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่เด้อทุกคน เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ ปิงปองขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ กับคลิปอันสวนบักเขือม่วงเกาหลีเด้อค่ะ มักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปิงปองนำเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ